สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับในช่องบุญนำหมูป่ามอสิบเอ็ดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาเบิ่งบรรยากาศในมื้อแลง แดดอ่อนๆนะครับเนาะ กับบรรยากาศกล้วย นอนตมนะครับ กล้วยนอนตมพี่น้องเอ้ยผม กล้วยกำลังกินหญ้าในมื้อแลงนะครับมื้อนี้ก็ คือเก่านะครับคือกับทุกมื้อนะครับแห้งแล้งนะครับ ฮ้อนนะครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ครับกล้วยน้อยกำลังกินหญ้านะครับ หญ้ากำลังปง กล้วยก็กำลังกินหญ้าดีกำลังปงกำลังถึก หญ้าอ่อนกำลังมีสิ้น อันนี้ลูกน้ำโชคนะครับนี่ลูกน้ำโชคดากใหญ่ๆ หันกับฟากไปหันกับมันแม่เพิ่นเนาะครับ กับแม่เพิ่นละ ขยับมานิดหนึ่งนี่ก็ตุเพศเมียนะครับเด็กน้อย ลูกบ้านๆลูกบ้านๆนะครับตัวนี้ บรรยากาศยามแลงนะครับแถวจังหวัดบึงกาฬนะครับ จังหวัดน้องใหม่จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเด้อ หลากหลายหม่องเที่ยวนะครับ หลังจากนั้นก็ยังหลากหลายหม่องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับเนาะงัวควายก็ยังหลายคือเก่านะครับ อันนี้ก็ท้องแล้วครับแม่นี่ท้องคือกันครับผม ท้องกับพ่อบ้านๆนะครับ ขยับไปอีกนิดอันแม่เผือกนะครับแต่ตอนนี้เบิ่งบ่ออกเลยแม่เผือกบ่เผือก อยากกินต้มบอกลอกแอกแลก ใส่เจ้าขุมทรัพย์ไว้นะครับ แม่เผือก นั่นลูกเพิ่นนะครับลูกเพิ่น ลูกของมังกรขาวนะครับนี่ บรรยากาศได้มาแรงครับผม บ้านทงบ้านทง ดูดีกินดี งัวควายได้บ่มันคนเนาะครับ เออคนหาเงินเสียแต่ค่าไฟพี่น้อง แต่แม่นแพงเดือนนี่ฮ้อนเก่าฮ้อน บ่ได้มาผู้เดียวเด้อครับมื้อนี้มาเลี้ยงสองคนมื้อนี้ครับสองคน สองคนคือเก่า สองเฒ่างอกๆอยู่นี่แหละ นี่ตัวที่สามนอนเฝ้า สองเฒ่าครับตามภาษาสองเฒ่านั่นละ ว่าสิร้องเพลงสองอันตายายอยู่ หัวอกตายายอยู่เดี๋ยวนี้ ถ้าร้องสิมีคนฟังบ่นอ เอาคลิปหน้าได้ออีเมียเด้อสิร้องสู่ฟังดอก หัวอกตายาย เอาสำหรับคลิปนี้นะครับกะเบิ้ง บรรยากาศได้มาแรงแถวพรเจริญ อำเภอพรเจริญนะครับจังหวัดบึงกาฬ เบิ้งครับเบิ้งโอ้ยยางพารากะหลายครับแถวนี้ ดีป่ะพี่น้อง เอาแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ แค่นี้ก่อนฮ้อนคักแล้ว อ้าว อากินกินไปเรื่อยๆอีลูก กินให้อ้วนให้พี่ให้มีซีนมีหนังให้เป็นควายใหญ่ควายงามคือเพิ่นนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอ ยุตินะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อ ฝากช่องไว้ด้วย